วิธีปักหมุดแถบทางลัด Facebook ทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ แถบทางลัดคือแถบไอคอนต่างๆ ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราต้องการเอาไอคอนแดชบอร์ดมาไว้ตรงนี้ ปกติเราจะไปที่โปรไฟล์แล้วแตะดูแดชบอร์ดหรือไปไอคอนเส้น 3 เส้น ตรงทางลัดทั้งหมด จะมีไอคอนแดชบอร์ดมืออาชีพอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการปักหมุด แตะที่ไอคอนเส้น 3 เส้น จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุด แตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะการตั้งค่า ไปที่หัวข้อการตั้งค่า แตะแถบการนำทาง แตะปรับแต่งแถบ สังเกตตรงทางลัดที่มี แตะแดชบอร์ดมืออาชีพจากอัตโนมัติ เปลี่ยนเป็นปักหมุดนะครับ จะเห็นว่าแดชบอร์ดมืออาชีพ ปักหมุดไปอยู่ที่ทางลัดของคุณเรียบร้อย แล้วเราลองมาดูหน้าจอ Facebook ของเราครับ ก็จะเห็นไอคอนแดชบอร์ดมืออาชีพ อยู่บนหน้า Facebook ของเราเรียบร้อยทำง่ายๆกดติดตาม แจ้งเตือน หัวใจแม่นแชร์ครับแม่ๆครับ